นะ มือที่เหลือหยิบกระดกปลายนิ้วขึ้นเพื่ออะไรครับเพื่อให้สัน สันมือตัวนี้ทำหน้าที่กดนะถ้าเป็นผู้ชายดูง่ายเลยเห็นราวนมสองข้างกึ่งกลางราวนม ง่ายไหมเออผู้ชายง่ายเหมือนเดิมครับกดหนึ่งร้อยครั้งในเท่าไหร่ หนึ่งนาทีไม่เกิน อ่าไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับก็แปลว่าในหนึ่งวิต้องกดกี่ครั้ง เกือบสองครั้งนะเกือบสองครั้งในหนึ่งวินะหนึ่งนี่กดไปแล้วสองครั้งไหมไหวไหม สอง สามใช่ไหมไหวใช่ไหมแปลว่าไปแปลว่าไปแล้วนะครับหนึ่งต้องให้ไวเพราะว่าอะไรครับ การหยุดหายใจเนี่ยมันมีเวลา กี่นาที เออเขาหยุดละสมมติเขาคนหยุดหายใจปุ๊บเนี่ย ฝ่าเราจะประเมินฝ่าเราจะเทสว่าเอ๊ะเขา ชีพจรเต้นไหมมีการกระเพื่อมหัวนอก